และก่อนจะไปรับชมวิดีโอนะคะ แป้งฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แป้งในเขียนเรื่องแล้วก็ทำวิดีโอต่อไปนะคะ มาอยู่ด้วยกันเยอะๆนะ
อี พี ที่แปด พาร์ทที่หนึ่ง ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่ใบมิ้นได้ไปรับผ้าแพรที่หนีออกมาจากลียา และพาเพื่อนมาค้างที่บ้าน เพื่อหลบหน้าลียาสักพัก ในขณะที่เจนก็ได้รับอาสาจากลียา ตามหาผ้าแพรให้เจ้านาย เพราะไม่ต้องการให้เจ้านายมีปัญหา เหตุการณ์นี้ทำให้เจนได้พบกับใบมิ้นอีกครั้ง และทำให้เจนได้ถูกใบมิ้นสารภาพว่าชอบด้วยการกัดไปที่คางของเจนเบาๆ Continue บนท้องถนนในเวลาตีสองกว่าๆ ช่างเงียบสงัด และมีรถยนต์วิ่งบนพื้นถนนเพียงไม่กี่คัน เจนที่หลังจากแยกย้ายกับใบมิ้นก็กำลังขับรถของลียาเพื่อกลับไปรายงานว่าได้ข่าวเรื่องของผ้าแพรอย่างไรบ้าง ในขณะที่เจนกำลังขับรถไปเรื่อยๆ เธอก็นึกถึงเรื่องที่ใบมิ้นทำกับเธอไว้ การแสดงออกที่ชัดเจนมากเกินไปของใบมิ้นนั้นทำให้คนที่เคยเฉยชากับทุกคนที่พยายามจะเข้าหาอย่างเจน ได้รู้สึกหวั่นไหวแปลกๆขึ้นมา เจนไม่เคยเจอใครที่ดื้อดึงและดันทุรังเท่านี้มาก่อน แม้ว่าเธอจะแสดงท่าทีที่ไม่ค่อยชอบใจต่อใบมิ้นชัดเจนขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ทำให้ใบมิ้นย่อท้อต่อการเข้าหาเธอเลย หากเป็นสมัยก่อนที่มักจะมีสาวๆมากหน้าหลายตาเข้ามาขายขนมจีบให้กับเธอ เธอก็มักจะเย็นชาและมองข้ามไปตลอด รวมถึงคำพูดตัดบทเพื่อให้สาวๆเหล่านั้นเสียใจจนไม่กล้าเข้าหาเจนอีกเลย หากสาวๆเหล่านั้นได้มาเห็นท่าทีของเจนในปัจจุบัน คงต้องวิ่งร้องไห้หนีไปแน่ๆ แต่ผิดกับใบมิ้นทุกอย่าง ใบมิ้นช่างดูไม่ใส่ใจกับท่าทีที่เย็นชาของเจนเลย หนำซ้ำยังดูชอบใจอีกต่างหาก เจนได้แต่คิดวนไปวนมาด้วยความว้าวุ่นใจเล็กน้อย จนมาถึงคอนโดของลียา ทันทีที่เจนขึ้นลิฟต์ไปถึงชั้นเพนท์เฮาส์ของลียา ก็ปรากฏว่าเจ้านายนั้นยังไม่ได้เข้านอน และยังคงนั่งอยู่ที่โซฟาที่วางอยู่ใกล้ๆกับบริเวณบันไดกลางห้อง ลียาที่กำลังนั่งส่องกระจกบานเล็ก เพื่อทำแผลที่ถูกข่วนบริเวณกระดูกไหปลาร้าใกล้กับอกข้างซ้ายอยู่ เมื่อเห็นว่าเจนเดินเข้ามาในห้อง ก็หันหน้าไปมองด้วยความร้อนรนและพูดขึ้นว่า เฮ้ย เป็นไงเจน เจอคุณพระแพรไหม เจนที่ตั้งใจจะมารายงานให้เจ้านายรู้ ก็รีบพูดขึ้นว่า คุณพระแพรตอนนี้อยู่กับคุณใบมิ้นแล้วค่ะนาย ลียาที่ได้ยินแบบนั้นก็แสดงสีหน้าที่หมดความกังวลได้อย่างชัดเจน เธอถอนหายใจและทิ้งตัวไปที่พนักพิงโซฟา พร้อมกับเงยหน้าหลับตาพริ้มด้วยความโล่งใจอย่างถึงที่สุด เจนมองท่าทีที่สบายใจของเจ้านาย ก็รู้สึกว่าโล่งใจตามไปด้วย ที่ทุกอย่างไม่ได้แย่อย่างที่คิด แต่ถึงอย่างนั้นใบหน้าของเจนก็ยังคงมีความสงสัยอยู่เล็กน้อย และลังเลว่าจะถามลียาออกไปดีไหม แต่สุดท้ายเจนก็ถามออกไปด้วยความหวั่นใจลึกๆ เจนพูดขึ้นว่า เออ นาย นาย คือ เออ อืม นายปล้ำคุณพระแพรเหรอคะ สิ้นสุดประโยคคำถามของเจน ก็ทำให้ลียาที่ตอนแรกทิ้งตัวลงบนโซฟาอย่างสบายใจ ก็กลับสะดุ้งลุกขึ้นมานั่งตัวตรงในทันที พร้อมกับหันหน้ามามองเจนบอดี้การ์ดคู่ใจที่ยืนเก้ๆกังๆอยู่ ลียาแสดงสีหน้าที่ประหลาดใจกับคำถามของเจน ก่อนจะพูดว่า เฮ้ยเจน แกอยู่กับฉันมากี่ปีแล้ววะ แกรู้จักฉันดีมากกว่าใครเลยนะเว้ย แกคิดว่าฉันจะทำอย่างนั้นจริงเหรอวะฮะ เจนที่ได้ยินแบบนั้นก็ดูลุกลี้ลุกลนและแววตาเต็มไปด้วยความไม่แน่ใจ เพราะอีกใจหนึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าเจ้านายไม่ใช่คนที่จะทำเรื่องแบบนั้น แต่อีกใจหนึ่งมันก็ลังเลเพราะได้เห็นมากับตาเนื้อแล้วว่าผ้าแพรวิ่งหนีลียาออกมาในสภาพที่เสื้อผ้าไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นัก เจนหายใจเข้าลึกๆและพูดขึ้นว่า ก็เจนก็รู้ค่ะ ว่านายเป็นคนยังไง นายไม่ใช่คนที่จะทำอะไรแบบนั้นแน่ๆ แต่ว่าที่เจนเห็นวันนี้มันก็น่าสงสัยนี่คะ คุณพระแพรวิ่งหนีนายออกมาแบบนั้นน่ะ ลียาที่ได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจในความสงสัยของเจน จึงได้พูดขึ้นว่า ฮ่า มันไม่มีอะไรหรอก คุณพระแพรเขาก็แค่เมาอ่ะ แล้วพอเขารู้สึกตัวแล้วก็คงอายก็เลยหนีไปแบบนั้นนั่นแหละ เจนที่ได้ยินแบบนั้นก็มีสีหน้าที่ครุ่นคิดบางอย่างและพูดขึ้นว่า งั้นก็แสดงว่าคุณพระแพรเป็นคนจะปล้ำนายเหรอ เออ แล้วทำไมนายถึงไม่เรียกเจนให้ขึ้นไปช่วยล่ะคะ ลียาที่กำลังปิดพลาสเตอร์ที่แผลก็ชำเลืองมาที่เจนและตอบเจนว่า จะให้ฉันเรียกแกทำไม ฉันไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือสักหน่อย อีกอย่างนะ คุณพระแพรเขาไม่ได้ปล้ำฉัน คำว่าปล้ำน่ะมันใช้กับคนที่ขัดขืนกันเท่านั้นแหละเฮ้ย เจนที่ได้ยินสิ่งที่เจ้านายพูดก็ถึงกับสะอึกน้ำลายตัวเองในทันที เพราะไม่คิดว่าเจ้านายจะพูดอะไรทำนองนี้ออกมาได้อย่างหน้าตาเฉย เจนที่เขินจนหน้าแดง เพราะดันเข้าใจได้ว่าสิ่งที่เจ้านายพูดหมายความว่ายังไง เธอก็เหลือบสายตาไปทางอื่น และเผลอจับไปที่คางพร้อมกับลูบวนไปวนมาอย่างไม่รู้ตัว จนลียาที่เห็นท่าทีแปลกๆของเจนก็พูดขึ้นว่า
อ้าว เจน คางแกเป็นอะไรคะ
เจนที่ถูกเรียกถามก็สะดุ้งจนลียาเองเห็นได้ถึงความผิดปกติ เจนที่ไม่อยากให้เจ้านายสงสัยอะไรมาก ก็พูดออกไปว่า
อ๋อ เออ คือเจนโดนมดกัดนะคะนาย
ลียาที่ได้ยินแบบนั้นก็ทำหน้าราวกับว่าไม่เชื่อสิ่งที่เจนพูด พร้อมกับทำหน้าตาสงสัยและพูดขึ้นว่า
ฮะ มดกัด แกไปทำยังไงให้มดกัดคางได้เนี่ยฮะ
เจนที่สัมผัสได้ว่าเจ้านายไม่ได้เชื่อในสิ่งที่ตัวเองพูดสักเท่าไหร่ เธอจึงพยายามเปลี่ยนเรื่องเพื่อเบี่ยงเบน เจนพูดขึ้นว่า
เออ ช่างเถอะค่ะนาย แต่ว่าเรื่องคุณผ้าแพรน่ะ เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าเธอกำลังหลบหน้านายอยู่อะ แล้วแบบนี้นายจะยังไงต่อดีคะ
ลียาเมื่อได้ยินคำถามของเจน สีหน้าและแววตาก็เปลี่ยนไปทันที ใบหน้าที่ในตอนแรกเต็มไปด้วยความสบายใจ กลับแปลเปลี่ยนเป็นดูกังวลและดูจริงจังมากขึ้น จากนั้นลียาก็พูดขึ้นว่า
เรื่องที่คุณพระแพรหลบหน้าฉันน่ะ ไม่น่ากังวลเท่าไหร่หรอก ฉันคิดว่าฉันน่ะคุยกับคุณพระแพรได้ แต่มันมีเรื่องที่น่ากังวลกว่านั้นอีกอะสิ
เจนที่ได้ยินที่เจ้านายพูดก็เกิดความอยากรู้ขึ้นมา และสีหน้าก็ดูจริงจังขึ้นอีกด้วย เจนถามขึ้นว่า
มีเรื่องอะไรอีกเหรอคะนาย
ลียาวางซองพลาสเตอร์ลงบนโต๊ะหินอ่อนที่เป็นชุดเดียวกับโซฟา และพูดว่า
อืม ก็คุณพระแพรยังไม่เคยอ่านจดหมายที่ฉันส่งให้เลยอะสิ
สิ่งที่ลียาพูดทำให้เจนถึงกับเข่าอ่อน ทั้งสีหน้าและแววตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความตื่นตระหนก เจนถึงกับหายใจไม่สะดวกและดูลนลาน พร้อมกับพูดว่า
ฮะ จริงเหรอคะนาย เฮ้ย นายส่งไปให้ตั้งหลายปี ไม่ได้อ่านสักฉบับเลยเหรอเนี่ย แบบนี้คุณพระแพรเธอก็ยังไม่รู้เรื่องนั้นที่นายเขียนบอกไปในจดหมายนะสิคะ โอ๊ย นาย นี่มันระเบิดเวลาชัดๆเลยอะนาย
ท่าทีของเจนที่รู้เรื่องนี้ก็ทำราวกับว่านี่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายได้เลย ในขณะที่ลียาก็มีท่าทีที่ไม่แพ้กัน แต่แตกต่างนิดหน่อย เพราะลียานั้นเก็บอาการเอาไว้ดีกว่า และทำได้เพียงแสดงความกังวลออกมาทางสายตา และพูดขึ้นว่า
อืม ตอนที่คุณพระแพรเขาบอกฉันเรื่องนี้อะฉันก็คิดไม่ต่างจากแกหรอก ฉันก็สงสัยอยู่แล้วเชียวว่าทำไมตอนที่เจอกันครั้งแรก ตอนที่ฉันไปให้บทสัมภาษณ์อ่ะ คุณพระแพรดูไม่มีท่าทีอะไรเลยนะ ตอนนั้นฉันก็ยังไม่แน่ใจก็เลยไม่ได้ถามอะไรออกไปอ่ะ
ลียาพูดพร้อมกับกุมมือทั้งสองข้างไว้ด้วยกัน และก้มหน้าลงราวกับกำลังใช้ความคิด และถอนหายใจอยู่เป็นพักๆ เจนเองที่กำลังอึ้งกับสิ่งที่เพิ่งได้รู้ ก็ดูลนลานยิ่งกว่าเจ้านาย เธอเดินไปมาพร้อมกับเอามือกุมไปที่ศีรษะ และพูดขึ้นว่า
แล้วแบบนี้นายจะเอาไงต่อดีคะ แล้วเราก็ดันให้คุณพระแพรไปที่ไดมอนด์กรุ๊ปทั้งๆที่คุณพระแพรยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ โอ้ยนายเจนเครียดแทนนายเลยอ่ะ
ลียาเข้าใจถึงความลนลานของเจน เพราะที่ผ่านมานั้นเจนได้คอยช่วยเหลือเรื่องการส่งจดหมายให้พระแพรมาโดยตลอด ทั้งเสี่ยงชีวิตหลายครั้งเพื่อจดหมายไม่กี่ฉบับของเจ้านาย เพราะการส่งจดหมายให้พระแพรในแต่ละครั้งเมื่อหลายปีก่อน ต้องทำโดยไม่ให้คนที่อยู่ในเงามืดที่คอยจ้องจะเล่นงานอยู่ได้รู้เรื่องการส่งจดหมายในแต่ละครั้ง ลียากุมมือทั้งสองข้างไว้ที่หน้าผากและพยายามรวบรวมความคิดอย่างหนักก่อนจะพูดขึ้นว่า
ยังไงคุณพระแพรก็ต้องรู้เรื่องนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่คุณพระแพรควรรู้ แต่คุณพระแพรจะต้องรู้เรื่องนั้นจากฉันคนเดียวเท่านั้นนะ ห้ามมีใครมายุ่งเด็ดขาดเลย
เจนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตาลุกวาวและสงสัยในสิ่งที่เจ้านายคิดกำลังจะทำ เจนถามขึ้นว่า
แล้วนายจะทำอะไรเหรอคะ
ลียาที่กำลังก้มหน้าอยู่ที่โซฟาก็เงยหน้าขึ้นมาด้วยแววตาที่มุ่งมั่นในการที่จะทำการบางอย่าง ลียาพูดขึ้นว่า
ฉันคิดว่าต้องทำให้คุณพระแพรมาอยู่ใกล้ๆฉันเข้าไว้อะ แล้วเดี๋ยวฉันจะหาจังหวะบอกคุณพระแพรเอง แต่ว่าเรื่องนี้มันต้องค่อยๆใช้เวลานะสิ จะให้รู้ทันทีเลยไม่ได้ ไม่งั้นก็ได้พังกันหมดนี่นั่นแหละ
เจนที่จ้องมาที่เจ้านายที่กำลังดูเคร่งเครียด เจนก็เริ่มปวดใจอยู่ลึกๆ ที่เจ้านายที่เป็นเคารพรักตั้งแต่เด็กๆ ต้องมามีเรื่องปวดใจที่ยุ่งยากแบบนี้ แค่การได้ใช้ชีวิตอย่างคนทั่วไปยังเป็นไปได้ยาก สิ่งนี้ทำให้เจนยิ่งรู้สึกอยากจะปกป้องและช่วยเหลือเจ้านายทุกอย่าง แม้ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ยอม เจนพูดขึ้นว่า
นายไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เจนจะคอยช่วยทุกหนทาง เจนเคยสัญญากับนายไว้แล้วเมื่อหลายปีก่อน เจนจำได้ไม่เคยลืมค่ะ แล้วเจนยังยึดมั่นคำเดิม นายไม่ต้องกังวลนะคะ
ลียาที่ได้ยินคำพูดของเจนก็เปลี่ยนสีหน้าในทันที ถึงแม้จะดูกังวลอยู่บ้าง แต่พอได้ยินสิ่งที่เจนพูดก็ยิ้มออกมาได้ ลียาหันไปมองเจนที่ยืนอยู่ไม่ห่างมากนัก พร้อมกับหายใจเข้าลึกๆ เพื่อให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ก่อนจะพูดว่า
<laughs> เออ ขอบใจแกมาก เฮ้อ เออ เราอย่าเพิ่งเครียดกันเลยดีกว่าวะ ยังไงเราก็ยังพอมีเวลาอยู่ ยังไงซะ ฉันก็น่าจะทำให้คุณพระแพรเข้าใจได้แหละ เออ นี่เจน แกบอกว่าตอนนี้คุณพระแพรอยู่กับคุณใบมิ้นใช่ไหม
เจนพยักหน้าตอบรับลียาในทันที แต่ก็มีความสงสัยอยู่ในใจ เจนพูดขึ้นว่า
ใช่ค่ะ นายมีอะไรเหรอคะ
ลียาไม่พูดอะไร แต่เธอตอบกลับเจนมาด้วยสีหน้าและแววตาที่ส่งสัญญาณว่าเธอนั้นกำลังมีแผนการบางอย่างอยู่ ในยามเช้าวันต่อมา ผ้าแพรที่ตื่นมาในห้องนอนของใบมิ้นด้วยความรู้สึกที่เหนื่อยล้าจากความฝันลามกระหว่างเธอกับลียาที่ตามหลอกหลอนอีกครั้ง ถึงแม้จะเปลี่ยนสถานที่นอน แต่ก็ไม่ได้สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยจริงๆ ผ้าแพรมองไปรอบๆห้องนอนของใบมิ้นที่ตอนนี้เจ้าตัวหายไปไหนก็ไม่รู้ ทั้งๆที่วันนี้ผ้าแพรต้องไปหาหมอที่นัดไว้แท้ๆในขณะที่กำลังสับสน ผ้าแพรก็เหลือบไปเห็นถุงกระดาษที่วางอยู่ที่หัวเตียง ผ้าแพรขยับตัวไปหยิบถุงกระดาษนั้นมา และมีกระดาษโน้ตแปะไว้ เธอจึงหยิบขึ้นมาอ่าน
มีความสุขกับคนที่ใช่ให้มากๆนะ ฮะ อะไรของแกเนี่ยมิ้น
ผ้าแพรขมวดคิ้วเล็กน้อย เพราะความไม่เข้าใจ บวกกับแสงแดดที่ส่องกระทบตา ผ้าแพรหยิบกล่องคริสตัลที่บรรจุดอกทิวลิปสีแดงเข้มออกมาจากถุงกระดาษ ทันทีที่พระแพรเห็นดอกทิวลิปนั้น เธอก็จำได้ทันทีว่าลักษณะของมันคล้ายคลึงกับดอกทิวลิปที่เธอเห็นในคืนวันนั้นที่ไปทานข้าวกับลียา สิ่งนี้ทำให้เธอมือสั่นด้วยความตื่นตระหนกในทันที เพราะเมื่อเธอได้เห็นดอกทิวลิปสีแดงเข้มนี้ ภาพในตอนที่กำลังจูบกับลียา และแววตาคู่นั้นของลียาที่จ้องมองเธอในระยะประชิด มันก็ผุดขึ้นมาราวกับว่าเหตุการณ์นั้นกำลังเกิดขึ้นตรงหน้าในตอนนี้ ผ้าแพรจ้องมองรายละเอียดของดอกทิวลิปอย่างถี่ถ้วน และรู้ได้ว่าใบมิ้นน่าจะต้องไปพูดคุยอะไรบางอย่างกับลียามาเป็นแน่ ผ้าแพรที่ยังไม่เข้าใจถึงเจตนาของใบมิ้นสักเท่าไหร่ แต่เธอก็ต้องรีบลุกขึ้นจากเตียง เพื่อเตรียมตัวไปคลินิกสุขภาพจิตให้ทันเวลานัดหมาย เมื่อผ้าแพรที่ได้เดินทางมาถึงคลินิกสุขภาพจิตเพียงคนเดียว เธอก็เข้าพบแพทย์ที่เป็นคนรักษาอาการแพนิคของเธอมาตั้งแต่แรก ครั้งนี้ผ้าแพรได้เล่าถึงอาการและผลกระทบที่เธอได้รับจากความฝันที่ตามหลอกหลอนเธออยู่ทุกค่ำคืนให้กับแพทย์ได้วินิจฉัย และปรากฏว่าผลการวินิจฉัยของแพทย์คือผ้าแพรมีภาวะผิดปกติทางอารมณ์ที่มีผลพวงจากความเครียดและความกลัวที่สะสมมานานมากๆ บวกกับอาการแพนิคที่รุนแรง จนร่างกายหาทางปลดปล่อยความเครียด ทำให้ฝันถึงเรื่องราวลามก เพื่อให้ร่างกายหลั่งสารโดปามีน เพื่อให้ร่างกายนั้นรู้สึกดีขึ้น แพทย์ได้สั่งจ่ายยาให้กับพระแพร และพระแพรได้ถูกสั่งห้ามไม่ให้เครียดและคิดมากจนเกินไป รวมถึงยังแนะนำด้วยว่า หากพระแพรมีความรัก อาการอาจจะดีขึ้นได้ด้วย หลังจากที่พระแพรรับยาเสร็จแล้วเรียบร้อย เธอก็เดินออกมาจากคลินิกโดยท่าทีที่กังวลเล็กน้อย แต่พอนึกถึงคำแนะนำของแพทย์ เธอก็พยายามสงบจิตใจและหลับตาลงพร้อมกับสูดลมหายใจเข้าลึกๆ หวังจะให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น เธอค้างไว้อย่างนั้นสักพัก ก่อนจะค่อยๆลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆ แต่ทันทีที่เธอลืมตาขึ้นมา เธอก็ต้องสะดุ้งเฮือกด้วยความตกใจ เพราะสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าของเธอ คือลียาที่สวมชุดสูทสีฟ้าคราม ผมยาวตรงสลวย เธอกำลังจ้องมองมาที่ผ้าแพรด้วยแววตาที่บ่งบอกถึงความคิดถึงและโหยหา และลียาก็พูดขึ้นว่า
สวัสดีค่ะคุณพระแพร ไม่ได้คุยกันนานหลายวันเลยนะคะ ทำไมถึงไม่รับโทรศัพท์ลียาเหรอคะ
ผ้าแพรยังไม่ทันจะตอบคำถามของลียา เธอก็รีบวิ่งหนีไปข้างๆคลินิกด้วยท่าทีที่แตกตื่น ทำเอาลียาเองที่ก็ตกใจไม่แพ้กัน และรีบวิ่งตามผ้าแพรไป แต่ทว่าข้างๆคลินิกกลับเป็นทางตัน ไม่สามารถทะลุผ่านได้ ผ้าแพรถึงกับเอามือขึ้นมากุมหน้าผากด้วยความหัวเสีย เพราะตอนนี้ลียาได้วิ่งตามเธอมาทันแล้วและเธอก็ไม่สามารถหนีไปทางไหนได้อีก ผ้าแพรหายใจเข้าลึกๆ และรวบรวมสติ ก่อนที่จะหันไปมองลียาโดยแววตาที่หวาดหวั่น ก่อนที่จะพูดว่า
คุณลียารู้ได้ยังไงคะว่าแพรอยู่ที่นี่
ลียาที่กำลังหายใจหอบทีจากการวิ่ง เธอก็หายใจเข้าลึกๆ จนหัวไหล่ของเธอนั้นขยับไปมา ก่อนที่จะมองไปที่ผ้าแพรและพูดว่า
คือลียาจำในใบนัดของคุณพระแพรได้นะคะ
ผ้าแพรถึงกับถอนหายใจด้วยความหงุดหงิดตัวเอง ที่วันนั้นไม่น่าลืมใบนัดไว้ในรถของลียาเลย ผ้าแพรเริ่มมีอาการตัวสั่นและเริ่มที่จะไม่กล้าสบตาลียาด้วยความกลัวในบางอย่าง เธอพูดขึ้นว่า คุณลียาจะมาว่าอะไรแพรเหรอคะ ลียาที่ได้ยินแบบนั้นก็สะดุ้งตกใจจนเสียอาการ และแววตาที่ดูนิ่งเรียบนั้นกลับกลายเป็นสับสนและไม่เข้าใจว่าทำไมพระแพรถึงถามทำนองนั้นออกมา เธอตอบกลับไปว่า
ว่าเหรอคะ ลียาจะว่าคุณพระแพรทำไมกันคะ ที่ลียามาวันนี้เพราะลียาอยากจะเจอคุณพระแพรนะคะ แต่คุณพระแพรดูเหมือนไม่อยากเจอลียาเลย ลียาก็เลยอยากจะมาฟังจากปากคุณพระแพรนะคะ ว่าคุณพระแพรเกลียดลียาแล้วใช่ไหมคะ
ผ้าแพรที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบหันไปปฏิเสธทันทีโดยไม่รีรอ
ไม่นะคะ ไม่มีทางอยู่แล้วอะ
พูดจบผ้าแพรก็หลบสายตาลียาและหายใจหอบถี่ขึ้นด้วยความตื่นตระหนก มือของเธอเริ่มสั่นจนเห็นได้ชัด และดวงตาที่จู่ๆก็มีน้ำตาเอ่อคลอเบ้าอยู่ ลียาที่ได้ยินคำตอบของผ้าแพรและเห็นท่าทีที่หลบสายตานั้น ก็ทำให้ลียาว้าวุ่นอยู่ในใจลึกๆว่าผ้าแพรไม่ได้เกลียดตน แล้วทำไมถึงต้องหนีกันอย่างนี้ ลียาพูดขึ้นว่า
แล้วถ้าอย่างนั้นคุณพระแพรหนีลียาทำไมอะคะ
หลังจากประโยคของลียา ผ้าแพรก็ส่ายหัวไปมาเบาๆ ด้วยความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ เธอเริ่มร้องไห้ออกมา แม้จะพยายามอดกลั้นไว้แล้ว แต่มันก็ไม่สำเร็จ ลียาที่เห็นแบบนั้นก็เริ่มมีสีหน้าที่แสดงถึงความเป็นห่วงเป็นใยผ้าแพร ผ้าแพรเองที่กำลังร้องไห้ เธอก็พยายามตั้งสติและพูดขึ้นว่า
คุณลียาคะ แพรกลัวจริงๆนะคะ กลัวมากๆเลยค่ะ
ลียาถึงกับตาเบิกกว้างและเป็นกังวลว่าตอนนี้พระแพรกำลังกลัวอะไรกันแน่ ในขณะที่พระแพรก็หายใจเข้าลึกๆและพูดขึ้นอีกครั้งว่า
แพร แพรกลัวว่า คุณลียาจะเกลียดแพร แพรอยากจะบอกคุณลียาไว้นะคะ ว่าแพรไม่เคยมองคุณเป็นแฟนคลับเลย แพรคิดกับคุณเกินเลยไปกว่านั้นมาก มากจนมันดูน่ารังเกียจ มันน่ารังเกียจมากเลยจริงๆค่ะ แพรทนไม่ได้ ถ้าคุณลียาจะต้องเกลียดแพร แพรรับไม่ได้แน่ๆ ถ้าคุณลียามาเจอแพรแล้วบอกแพรว่า คุณลียาเกลียดแพรมากแค่ไหน ที่แพรสัมผัสคุณในคืนนั้นน่ะ ถ้าเป็นแบบนั้น แพรรับไม่ไหวค่ะ มันมากไป มันมากไปจริงๆ สู้หนีไปเลยยังจะดีกว่า ไม่ต้องรับรู้ ไม่ต้องรับฟังอะไร ไม่ต้องเจอกันอีกเลยยังจะดีสักกว่า
จากนั้นพระแพรก็ปล่อยโฮออกมา และเข่าอ่อนนั่งลงยองๆกับพื้นในทันที ลียาที่ได้รับฟังความรู้สึกของผ้าแพร และเห็นท่าทีของพระแพรในตอนนี้ เธอก็กำมือทั้งสองข้างไว้แน่น และหัวใจเริ่มสั่นระรัวด้วยความเจ็บปวดรวดร้าว ราวกับว่ามีมีดคมๆมากรีดที่กลางใจของเธอ และเมื่อลียาที่เห็นผ้าแพรร้องไห้ น้ำตาของพระแพรก็เปรียบเสมือนของมีคมนับร้อยเล่ม ทิ่มแทงมาที่หัวใจของลียาในตอนนี้ ลียารับรู้ได้ทั้งหมดว่า ตอนนี้พระแพรกำลังกลัวมากแค่ไหน เธอจึงรีบวิ่งไปสวมกอดผ้าแพรที่นั่งอยู่ที่พื้นในทันที และพูดขึ้นว่า
คุณพระแพรคะ ลียาขอโทษค่ะ ขอโทษจริงๆ ถ้าที่ผ่านมาลียาทำให้คุณพระแพรกลัวขนาดนี้ ลียาไม่มีทางคิดกับคุณพระแพรแบบนั้นแน่นอนค่ะ และมันจะไม่มีวันนั้นแน่ๆ อย่าร้องเลยนะคะ วันนั้นลียาขอโทษที่ลียาไม่พูดความรู้สึกจริงๆออกไป เพราะลียาก็กลัวว่าคุณพระแพรจะไม่ได้คิดแบบเดียวกัน แล้วจะทำให้อึดอัดเปล่าๆ แต่ความจริงแล้ว ลียารักคุณพระแพรนะคะ รักมานานมากๆ นานจนไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะงั้นลียาขอร้องหยุดเถอะนะคะ จะให้ลียาตายตรงนี้เลยก็ได้ แต่อย่าร้องไห้อีกเลยนะคะ
คำพูดของลียาทำให้พระแพรที่กำลังสะอึกสะอื้นอยู่ก็หยุดลงในทันที ราวกับมีปุ่มมาเปิดปิด พระแพรทั้งอึ้งและสับสน ตาแดงๆของเธอเริ่มเบิกกว้างในขณะที่ยังอยู่ในอ้อมกอดของลียา พระแพรใช้มือทั้งสองข้างดันตัวลียาออกไปเล็กน้อย เพราะต้องการที่จะเห็นใบหน้าของลียาอีกครั้ง ทันทีที่ทั้งสองคนสบตากัน ก็ราวกับว่าความสับสนทั้งหมดที่มีได้ถูกคลี่คลายออกไปหมดแล้ว พระแพรใช้มือสัมผัสใบหน้าข้างซ้ายของลียาอย่างช้าๆ ด้วยความรู้สึกที่ดีอย่างบอกไม่ถูก และเธอก็เรียกชื่อของลียาอีกครั้ง พร้อมกับจ้องมองไปในแววตาของลียาด้วยความโหยหา
คุณลียา